ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวร ณ โรงพยาบาลศิริราช ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่สำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น แม้คณะแพทย์ได้ถวายรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ แต่พระอาการประชวรหาคลายได้ไม่ และได้ทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี สำนักพระราชวัง สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สวัสดีครับ ผมชื่อประจักษ์ อายุ หกสิบห้า ปี ตอนที่ผมได้รู้ข่าว ผมรู้สึกเสียใจมาก แล้วก็อยากจะทำอะไรสักอย่าง ผมเลยอยากจะเล่าเรื่องราวของผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน งั้นเรารับฟังกันเลยดีกว่าครับ
ก็เคยได้รู้ก็
ในเวลานั้นผมมีข้อสงสัยอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้จะถามแม่ได้ยังไงกัน
แม่ครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ผมอยากจะรู้ว่าแม่ ว่าทำไมอะประชาชนถึงรักในหลวงกันจัง
เรื่องนี้ลูกต้องไปหาคำตอบด้วยตัวของลูกเอง แม่ไม่สามารถบอกลูกได้หรอกนะ ถ้าลูกหาคำตอบเจอแล้วลูกจะรู้ว่าทำไมประชาชนถึงรักท่าน
เคยมองเห็น ยังจำได้ไหมเป็นใครที่หนึ่ง ท่านทุ่มเทงานหนัก ยังอยากจะรู้เคยมีไหม เคยมีคนไหน ที่เดินก้าว
แล้วแม่จะให้ผมทำยังไงครับ
พรุ่งนี้แม่ได้เตรียมแผนที่ไว้ให้ลูกเดินตามไปทางแผนที่ที่แม่วางไว้นะ
ฮะ พรุ่งนี้เหรอแม่
พรุ่งนี้เลย ถ้าลูกทำได้จะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับแม่มาก และแม่จะภูมิใจต่อลูกมากเลยนะ
นี่มันคืออะไรอะครับแม่
นี่คือยานพาหนะของลูกที่ลูกจะต้องใช้เดินทางไปในครั้งนี้
ยานพาหนะเหรอ
เป็นยานพาหนะคู่ใจของลูก ลูกจะต้องรักษายานพาหนะคันนี้ให้ดีนะ
เออ
ใช้จักรยานไง จะได้ไม่เปลืองน้ำมัน
ครับแม่
เราจะรักและ เราจะยังภักดี ให้เหมือนท่านอยู่ตรงนี้
เฮ้ย อะไรครับพี่
เดินผ่านจ่ายตังค์มาดิ ยังไม่จ่ายเหรอ
อะไรวะ ยังไม่พูดอะไรเลยครับพี่
เอ้า
เมื่อไหร่แกจะเลิกรังแกคนที่อ่อนแอกว่าสักที
หุบปากกูนะ เรื่องของกู
ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินั้น ผมได้คิดอะไรบางอย่าง ก็คือ มัน เป็นคนไม่ดี และรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอยู่เสมอมา ผม จึง ต้องทำอะไรบางอย่าง ผมเลยต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
มึง มันเรื่องของมึงเหรอ เป็นไงบ้างครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับผม
ก็เคยได้รู้ก็เคยมองเห็น ยังจำได้ไหมเป็นใครที่หนึ่ง ทั้งทุ่มเทงานหนัก
เราจะรักและเราจะยังภักดี ให้เหมือนท่านอยู่ตรงนี้
ก็เคยได้รู้ก็เคยมองเห็น ยังจำได้ไหมเป็นใครที่หนึ่ง ทั้งทุ่มเทงานหนัก ยังอยากจะรู้เคยมีไหม เคยมีคนไหน ที่เดินก้าวไป และไม่เคยจะหยุดพัก ท่านทรงทำ ทำเพื่อเราทุกอย่าง ให้กินดีอยู่พอดี
ทำไปเพื่ออะไรวะ เสียเวลาชิบหายเลย ทำไปก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เฮ้ย จำฉันได้ไหม ที่ฉันช่วยนายไว้เมื่อครั้งที่แล้ว
ได้ครับพี่
นายทำไปเพื่ออะไรวะ ไอ้ของพวกเนี้ย เขาทิ้งแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจเลย แกทำไปก็ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนสรรเสริญยกย่อง เหมือนคำโบราณที่ว่า ปิดทองหลังพระ แกเข้าใจนะเว้ย เพราะฉะนั้นแกไม่ควรทำหรอก ขนาดเจ้าของอ่ะมันยังทิ้งไม่เอาเลย แกเชื่อฉันเถอะ
ชายคนนั้นได้บอกผมว่า การปิดทองหลังพระ คนโดยมากไม่ค่อยชอบ เพราะไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้
จำไว้นะ ที่ฉันพูดไว้
อืม ฉันขอบใจนายมากนะไอ้น้อง ฉันไปละ เออ เอางี้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวฉันช่วยแกเก็บ หลังจากนั้นน่ะ ฉันก็ไปทำภารกิจของฉันต่อก็ได้ ไป
คิดมากพี่
เราจะรักและเราจะยังภักดี ให้เหมือนท่านอยู่ตรงนี้
ที่เนี่ยเหรอวะ ที่อยู่ของตา ตั้งแต่เกิดมากูยังไม่เคยเห็นตาเลย แล้วกูจะรู้ไหมว่าตากูคนไหนอ่ะ กูเข้าไปในบ้านหลังนู้นแล้วกัน ใครอ่ะ คุณคุณตาปะครับ คุณตา
แล้วเองอะคือใคร ลูกนางจันเหรอ เฮ้ย มึงมาหากูมีอะไร มึงก็ตอบกูสิวะ
ตาครับ ทำไม ประชาชนถึงรักในหลวงครับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงนี่ก็ถามอะไรก็โง่ ได้ ถ้ามึงอยากรู้ เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง อีหลานเป็ด
เราจะรักและเราจะยังภักดี ให้เหมือนท่านอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับตา
เอาไปล่ะ กูมีหลานแค่คนเดียว เอาไปป้องกันตัว
ขอบคุณครับตา เราก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเอาที่ตาให้มาเนี่ย เราจะได้ใช้ไหม ฮะเอามาไว้ก็ไม่ได้เสียหายเลยนี่หว่า
แกจะไม่ได้เจอหลานแกอีก
โอ๊ย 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 อุ้ย มึงทำกู เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย โถ่เอ้ย เฮ้ย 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 โอ๊ย เฮ้ย ฉันไม่ได้โดนแกฆ่า เฮ้ย เฮ้ย เอาโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ อ้าย
เป็นยังไงบ้างลูก เข้าใจหรือยัง
ผมเข้าใจแล้วครับแม่
แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก
ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไม ประชาชนถึงได้รัก พระองค์ท่านขนาดนี้ครับแม่ คนอย่างผมโง่เอง ที่ไม่เคยเข้าใจเลย ว่าในหลวงท่าน ดี และรักลูกของท่านขนาดไหน
ก็เคยได้รู้ก็เคยมองเห็น ยังจำได้ไหมเป็นใครที่เหนื่อย ทั้งทุ่มเทงานหนัก ยังอยากจะรู้เคยมีไหม เคยมีคนไหนที่เดินก้าวไป และไม่เคยจะหยุดพัก ท่านทรงทำทำเพื่อเราทุกอย่าง ให้กินดีอยู่พอดี และยืนยาว เราจะรักและ เราจะยังภักดี ให้เหมือนท่านอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางหัวใจเรา จะจงรักภักดี อย่างนี้เรื่อยไป ให้เหมือนท่านอยู่กับเรา จะจดจำทุกคำท่านกล่าวไว้ ต่อจากวันนี้ขอสัญญา ฉันจะก้าวต่อไป ไม่มีอีกแล้วที่เคยมองเห็นใจรู้วันนี้เหลือเพียงที่เป็น ภาพที่ยังจำอยู่ จะเก็บจะย้ำจะเดินตามไป ทำตามคำสอนด้วยความเข้าใจ เพื่อให้ท่านได้หยุดพัก ท่านรักเรา ทำเพื่อเราทุกอย่าง จะตอบแทนด้วยความดี ที่ยืนยาว เราจะรักและ เราจะยังภักดี ให้เหมือนพ่ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางหัวใจเรา เราจะรักและ เราจะสามัคคี ให้เหมือนที่พ่อบอกเรา จะไม่ทำไม่พอ ต้องห่วงใย ต่อจากวันนี้ขอสัญญา ฉันจะก้าวต่อไป จะขอเป็นคนไทย ที่พร้อมเดินตามพ่อจนวันสุดท้าย ด้วยดวงใจ ที่ภักดี